แมลงตัวหนึ่งกำลังขุดคุ้ยในทรายและมันไม่ใช่ภาพที่สวยนัก มดตัวนี้ซึ่งถูกดึงดูดมายังหลุมเริ่มจะค้นพบแล้วว่าหลุมทรายนี้ไม่ได้มีไว้เล่นเกมเลย ภายใต้ทรายที่เคลื่อนไหวมีศัตรูตัวหนึ่งซ่อนอยู่ เจ้าลูกตุ้มครับปีศาจน่าเกลียดน่ากลัวใต้ดิน และมันเป็นเพียงตัวลูกเท่านั้นเป็นเพียงตัวอ่อนจอมสังหารยังไม่โตเต็มที่มันตัวเล็กและอันตรายและมีรูปร่างที่ร้ายพอกันเลยนี่คืออาวุธสังหารเขี้ยวหนีบเหมือนเขี้ยวที่อยู่บนหัวเล็กๆและร่างหุ้มเกราะของมันครับท่านผู้ชม ธรรมชาติใจร้ายกับแมลงน่าเกลียดพวกนี้มาก แต่ไม่ใช่เพราะหน้าตาที่ทำให้มันต้องมุดดิน แต่วัฏจักรชีวิตของลูกตุ้มนั้นส่วนใหญ่อยู่ใต้หินและทรายครับ มันอาจจะออกมายืดขาหรือว่าเขี้ยวหนีบเป็นระยะระยะ แต่เมื่อทำเสร็จแล้วสิ่งที่มันต้องการก็คือ กลับเข้าไปอยู่ในรู เมื่อไม่เห็นก็ไม่มีใครรู้ โดยเฉพาะสำหรับเจ้ามดที่ช่างสำรวจ เมื่อมองครั้งแรกการขุดคุ้ยของมันดูเหมือนจะดูน่ารักและก็บ้าบอนิดๆเนอะ แต่เมื่อเลือกจุดที่แห้งและอยู่ในร่มได้แล้วมันจะขุดหลุมเล็กๆให้ตนเองด้วยการขุดล้อแบบถอยหลังในขณะที่ใช้เขี้ยวหนีบกระจายเม็ดทรายไปทุกทิศ หลังจากเตรียมรังแล้วเจ้าลูกตุ้มก็เริ่มทำบางสิ่งที่ดูประหลาดครับ มันทำหลุมเป็นรูปกรวย และที่ฐานหลุมมันจะเริ่มหมุนไปมาเหมือนเครื่องเปิดกระป๋องอะ เราเร่งภาพคือ10 เท่าเพื่อให้น้องๆได้เห็นปฏิบัติการทั้งหมดนะครับนี่แวบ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  เมื่อเสร็จแล้วมันอาจดูเหมือนพื้นผิวเรียบๆ แต่มันขรุขระสำหรับแมลงตัวใดที่ก้าวโป๊ะลงไปในกรวยมรณะนี้ หลุมเล็กๆนี้มีความอันตรายดุจทรายดูดเลยครับ เห็นได้ชัดว่ามันไม่ใช่แมลงตัวเดียวที่ตั้งใจทำให้ทรายเป็นเหมือนผิวดวงจันทร์ ที่ใจกลางของหลุมแต่ละหลุม มีคุณลูกตุ้มประจำอยู่ครับ สำหรับแมลงที่ออกมาเดินเล่นพื้นที่นี้อาจเป็นเหมือนดงระเบิดเลยทีเดียวนะเตือนไว้ก่อน โดยเฉพาะสำหรับมดนะมด กับดักของคุณลูกตุ้มนั้นมีประสิทธิภาพมากครับน้องๆเม็ดทรายละเอียดทรงตัวอยู่ได้บนกำแพงเอียงลาดแม่ แต่หากเหยียบขอบหลุมปุ๊บคุณก็จะลื่นลงไปแล้วก็ตกโป๊ะไปยังส่วนกลางซึ่งมีคุณเขี้ยวหนีบรออยู่ มันถูกคลุมไว้ด้วยขนที่ทำหน้าที่ได้ละเอียดเหมือนเรดาร์ และกล้องส่อง มันสามารถจับการเคลื่อนไหวอันน้อยนิดและทันทีที่มันรู้สึกว่าเหยื่อเข้ามาใกล้แล้วมันจะโดดปุ๊บออกมาเขาก็ย่ำเหยื่อด้วยเขี้ยวที่หนีบอย่างแรงทำให้ไม่อาจหนีได้เลย ในบางครั้งจังหวะของลูกตุ้มก็ผิดพลาดบ้างและมื้อเที่ยงของมันก็กลับหลังหันและพยายามปีนออกไปครับนี่คือช่วงเวลาเหมาะที่จะใช้ปืนใหญ่ เช่นตัวพ่นทราย ซึ่งสาดทรายใส่เหยื่อที่กำลังหนี หากมันไม่ทำให้เหยื่อตกโป๊ะลงมาในหลุม มันจะทำให้ดินถล่มซึ่งจะลากเหยื่อลงมาเอง สิ่งที่ต้องทำตอนนี้ก็คือทำให้มดขาดใจและเตรียมตัวกินมื้อใหญ่ลูกตุ้มไม่ใช่นักกินที่ซับซ้อนอะไรนะครับมันเพียงดูดเนื้อเหลวของเหยื่อออกมาซึ่งมันทำให้อ่อนลงโดยฉีดพิษสลายเนื้อลงไปก่อน พื้นที่แถบนี้อาจจะแห้งแล้งแต่ก็ไม่เคยขาดแคลนแมลง แมงมุมตัวนี้ดูเหมือนจะรู้ตัวแล้วว่าเข้ามายังเขตอันตรายแล้ว โอ้แย่ละมันหยุดก่อนจะลงมาถึงเขี้ยวมรณะ และหนีจากทั้งทรายถล่มและความพยายามอย่างยิ่งยวดของคุณลูกตุ้มที่จะจับแมงมุม แมงมุมไม่ยอมตื่นกลัว และยังเกาะแน่นเอาไว้ มันจะถูกถล่มด้วยทรายดุจปืนกล ทันทีที่มันเกาะได้แน่น มันก็วิ่งหนีไปได้ครับ แต่ว่านี่คือตัวลูกตุ้มเมื่อมันโตเต็มวัยนะครับ มันคือนักกินเกสรที่ไม่มีความก้าวร้าวแม่ช่างเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สุดขั้วจริงๆเลยนะ